ไม่เฉียดหรอวะ
บ่บ่บ่
ไหนบ้าบ้า
เดี๋ยวก็ให้20 บาท
ให้ค่า20 บาทกินปิ๊กนะครับ สวัสดีครับ คุยเหรอ อย่าปาดปากค้ามึง นี่ก็มาเกี่ยวหญ้ากับพ่อครับ โอ้โหบรรยากาศ สวยมากเลยผมอาจจะ ถ่ายไม่ถึงนะครับ10 นาทีอาจจะอยู่ประมาณ2 นาทีแล้วก็อาจจะได้กลับบ้านครับ แบตเหลือ3%ไปถ่ายน้ำเมื่อกี้แบตเหลือน้อยครับ นี่มาเกี่ยวหญ้าควายครับ เกี่ยวช่วยพ่อครับ สวัสดีพ่อวันนี้ ทำอะไร
อย่าไอ้ควาย
วันนี้
น้ำท่วมน้ำท่วม
น้ำท่วมเอามันนี่ เขียดเมียววันนี้ ไม่เขียดหรอวะ
บ่บ่บ่
ไหนบ้าบ้า
เดี๋ยวก็ให้20 บาท
ให้ค่า20 บาทกินปิ๊กครับ เออยังหน่อยเขายังให้อ่ะปิ๊กอ่ะ
นะ
ยังหน่อยเขายังให้ค่าปิ๊ก
โอ้ค่าแรงเนาะ
ค่าแรงเนาะโอเคบอก ก็
ค่าแรง
วันละ10 กว่าแบกครับ แบกนึงก็หนักอยู่นะ นี่ก็นี่ครับถ้า น้ำท่วมก็ได้อยู่นะนี่
เข้าน้ำท่วม
เข้าถ้า น้ำท่วมก็ได้ค่า
น้ำเข้านาแล้วดูสิ
น้ำข้างหน้านะ
เออเดี๋ยวว่า
หน้าพูดเลย
น้ำแล้ว
น้ำไม่อย่าง
น้ำท่วมน้ำท่วม
ของพุ่นนะ โอ้ของพุ่น
เออเข้า
โอ้ของพุ่นน่าจะบอกว่าน้ำ ท่วมอีกฝั่งหนึ่งนะครับ
มาก็ถึงนี้เลย
อันนี้ก็ รอน้ำท่วมครับ รอกินกันน้ำท่วมอย่างเดียวเลย โอ้โหดูหญ้าสูงมากครับ FC กันไหนอยากไปช่วยก็ได้นะครับ ก็ใครมีลูกสาวก็ นั่นแหละครับทุกคนจะพาเพื่อนมาช่วยตัดหญ้าให้ควายครับ
Oh no!
อยู่กับพี่ มันลำบาก มันเจนจ้ะ ดูพาไปดูข้าวไปดูข้าว มันมีข้าวเหมือนนี่ เห็นคุณตายแล้วนี่ ปลูกข้าวได้หญ้านี่ ดู ไม่มีข้าวเลยครับท่านผู้ชม ดูมีแต่หญ้าเลยนี่ ไม่เป็นไรอย่างนั้นก็ยังได้เกี่ยว ให้ควายกิน ถือว่าดีไปครับ อันนี้ก็ เป็น อันนี้สุกแล้วครับข้าวสุกแล้วนะ อีกประมาณสัก3 อาทิตย์เกี่ยวได้เลยครับอันนี้ นะ ตามที่ผมคาดไว้ แต่บรรยากาศสวยจริงๆครับ ดูครับพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ โอ้โห ที่ท่านไหนอยากมาชมทุ่งนาก็ ทุ่งนาบานก็เชิญเลยนะครับ ต้อนรับครับ พามาดูข้าว เดี๋ยวจะพาไปดำข้าวมาดำนาครับ โอ้โห แต่ปีนี้อาจจะไม่ได้ข้าวกินแล้วครับ ถ้าเกี่ยวข้าวก็ไม่คุ้มค่ารถเกี่ยวครับวันนี้ ดูครับ โอ้โห เหลืองอยู่นะแต่ส่วนมากจะมีแต่หญ้าครับ ไปครับ ช่วยพ่อต่อครับ โอ้โห SOMCHAI คนดีมีคนเดียวหรอครับไม่อยากจะโม้หรอก แต่ ว่าจะลำหน่อยนะครับ ลำภาษาวัยรุ่นก็ หมายความว่า คือถ้าท่านผู้ชมเคยดูมวย ไทย เขาก็จะลำนั่นนะครับ เขาจะลำมวยก่อนต่อยครับ ก็เรียกเลยว่าลำภาษาวัยรุ่นนะ ผมก็ว่าตามคำนะครับลำนี่คือคล้ายๆลีลาครับ ก็คือแบบกว่าจะทำอะไรได้ สักสิ่งก็ต้องลีลาสักนิดครับ เห็นพ่อผมนี่ครับกว่าจะเกี่ยวหญ้าได้ก็ต้องเดินอ้อมนา รอผมมาอยู่ดีครับ ดู โอ้โหผมรอแบ่งเดียวเลยนี่ ให้เกหอบเอาครับ เดี๋ยวจะต้องปุยพอ ฮะ มันหนีไปหาหมูยังมันนี่
ลองต้องปุ๋ย
ไปหาหมูยังมันนี่
ฮะ
ไปหาหมูมายัง
โอ้มุมอยู่ไกลผมไปบ่ทอดดอก
ไปประมาณครับ หาแค่40 คนไม่เห็นเลยครับ
5-6 โล
หาหกดู
สองมัด
เดี๋ยวรอดูตอนเกี่ยวเสร็จครับอาจจะไม่ได้ถ่ายดูก็ได้นะแบตจะหมดก่อนนี่ ก็อาจจะไปดูตอนถึงบ้านเลยก็ได้ครับ
ถ่ายน้ำท่วมยัง ถ่ายน้ำท่วมยัง
ถ่ายแล้วน้ำท่วมนะ
เนี่ยอยู่ตรงนี้เอง
ถ่ายแล้ว
น้ำจะถึงหน้าเราแล้ว
ใกล้ถึงแล้ว
น้ำขึ้น
แกตัดอีก2แบกครับ แบกนิดหน่อยเถอะไม่ได้เลย
น้อยบ่พอดี
น้อยน้อยน้อย ต้นมะม่วงครับ โอ้ใครอยากมากินก็มาเก็บเอาเลยครับต้นมะม่วง กินไม่ไหวครับปีต่อปีนี่ แต่ส่วนมากซื้อกินมากกว่ามะม่วง เก็บกินเองมันไม่อร่อยครับ แต่ปลูกกินเองมันไม่อร่อยใช่ไหมพ่อ ปลูกกินเองบ่แซ่บ
นาน ไปซื้อของแซ่บหลาย
ซื้อเขามาเสียบหลาย นี่แหละคนเฮา
<laughs> แม่น ของหลายมันบ่แซ่บ ถ้าซื้อเขาหมดเงินหมดทองแซ่บ
แม่น ถือความเพิ่น
ปลาคือกัน เต็มหนองแต่ซื้อเขาแซ่บ
เอามาเฮ็ดเองบ่แซ่บหรอก
แม่น
บ่อยากกินนะ
แดดงาม ยุงกัดยุงทน แล้วน้ำท่วม
ยังไม่หมดครับแบตยังไม่หมด เอาจนหมดแล้วครับดับตอนไหนหมดตอนนั้นครับ
เพิ่งน้ำท่วมไป
น้ำท่วมบึงแล้ว
ฮะ
บึงไว้แล้ว จุดนี่หัวหน้าเขาเหรอ
น้ำปินนะแห้ง
ไว้สัก 2 อาทิตย์ยักวันที่6หรือเราหอดแทนหน้าเขา เราจะไม่มีหญ้าเกี่ยวให้หญ้าเกี่ยวให้ควาย
น้ำท่วมหมดแล้วเนี่ย
เขาจะไปเกี่ยวใส่ที
ปล่อยควายกินเลยมาเลี้ยงแถวนี้แหละ <laughs> น้ำท่วม
โอ้ น้ำท่วมไม่เพื่อนมาลงลิ้นนะ
เออ มาเลี้ยงแค่นี้ไอ้หมดกินยา
หาบอกคืออะไร
อันนี้ล่ะ
อยากให้คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศบ้านเราจริงครับ ถ้าอยู่นานเนี่ยโอ้โหผมก็รู้สึกว่ามีความสุขนะตอนเย็นเนี่ยคือแบบ โสดชื่นครับโสดนะโสดครับโสดชื่น นะครับ โอ้โห ถือว่า อุดมสมบูรณ์แน่นานแล้วเนี่ยไม่อยากจะโม้หรอก ก็คุณตาแกทำไมครับ มะม่วงนี่ก็อยู่ประมาณสักเกือบ100 ต้นแหละผมว่า ถ้านับเอาว่าอยู่ประมาณเกือบ100 ต้นอะ ใครว่างมานับก็เชิญเลยครับ น้องหมวยของพี่ใหญ่มอกับมี่โสนะ โอ้โห ใครมาถ่ายรูปนี่สวยเลยนี่ผู้หญิงชอบถ่ายรูปนี้ไหมนี่ โอ้โห ดูครับ บรรยากาศยามเย็นๆทั้งหน่อย อยู่กับผม SOMCHAI ELE นะครับ ดูครับ อู้แดดเริ่มแห้งแล้วทีนี้พ่อพี่น้อง มันก็สิเกี่ยวเรียบไปทีนี้พี่หมอ เดี๋ยวสามแบกสุดท้ายครับ คลิปนี้ก็ฝากติดตามกดไลค์ครับสุดท้ายช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับ จะไปหยิบแบกหญ้าขึ้นก่อนครับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ